อ่ะ นี่ อ่ะเอ๋ อุ้ยเห็นตัวเองไหมคะ เออ <laughs> แม่คุณกินข้าวก่อนเปล่า
ฮะ
แม่คุณกินข้าวก่อนเปล่า
อ๋อเออพ่อคุณมากินข้าว
<laughs> งงงงงง โอเคขอบคุณพี่ๆครับ
นี่
มันเหนียวติดมือเลยใช่ไหมคะ
เขานึกว่าอะไร
สวัสดีค่ะสวัสดีน้องแสนดีพี่ๆบอกสวัสดีน้องแสนดีขอบคุณใจส้มนะครับ
เต้นก่อนเต้นก่อนตึม
เดี๋ยวซื้อหวีจิ๋วฮะเอาไว้พกนะ
ตึมก่อนตึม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 
ตุลุมตุลุม
ตึมตึมตึม เอา
ทิ้งน้อยน้อยน้อยทิ้งน้อยทิ้งน้อยทิ้งน้อย ทิ้งน้อยน้อยน้อย ฮะอยู่นี่ค่ะ
อ๋ออยู่โดนงานหนึ่งที่มือ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ ฝากเล่นแผ่นเสียงแสนดีด้วยนะเพิ่งลงไปนะคะฝากติดตามเพลงใหม่คุณแม่ด้วยนะคะวันที่5สิงหาคมนี้นะคะ ไปเล่นแผ่นเสียงกันได้แล้วชื่อเพลงว่าแสนดี นี่ <laughs> ชื่อเพลงว่าแสนดียืมชื่อแสนดีมาตั้งค่ะ มีมดขึ้นจอด้วย <laughs> ที่นี่มดเยอะเนาะแม่เนาะ
ใช่โอ้ตรง
ทำไงดีอะ มีเพลงใหม่ใช่ค่ะน้องโอมพี่ปอมีเพลงใหม่ มาเล่นแผ่นเสียงกันเยอะๆนะ <laughs> อยากกอดน้องจังเลยเอาแม่คุณกอดแทนหน่อยได้ไหมคะกอดแทนพี่ๆหน่อยได้ไหมคะโอ้โห
หอมแถมให้ด้วย
หอมหัวหน่อยได้ไหมคะ
แถม
หอมหัว ใช้แชมพูอองฟองหอมมากเลยค่ะ
เลย คลี่หน่อยไปคลี่หน่อย
<laughs> เดี๋ยวบาร์โค้ดแตก ไหนเราเอามอนชิชิมาดูดิมอนชิชิเหมือนแสนดีหรือเปล่าหน้าทรงเดียวกันเลย ขอบคุณพี่หญิงหญิงค่ะขอบคุณพี่มานิด ป้าตัดผมให้แสนดีนี่ ตัดผมทรงมอนชิชิ มอนชิชิ ผมนี้ท่านได้แต่ใดมา เป็นทรงผมที่คุณพ่ออยากให้ตัดเป็นใฝ่ฝันมาตั้งแต่แรกๆเลยค่ะ
ไม่ต้องตัดขาย
มีมดตรงแขนน้องไหนอะไหนมด
ไหนอะ
ไหนพี่ตาดีไหนอะ ไหนอะไหน
จะกัดแน่เลย
เจ้าบังอาจ
ไม่เห็นนะติ
ไหนคะไปแล้วเหรอ ตากลม <laughs> ไหนคะ มีตามข้อพับเปล่า
ทำไมคุณรู้เหรอนี่เราอยู่บ้านกันดีกว่าเล่นบ้าน
อ๋อ สวัสดีพี่พรทิพย์ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ <laughs> อุ้ยอุ้ยดูทำหน้า
มันน่าตึงเลยล่ะ
อ้าวอายหนีหนี
อ่า อ่า
หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วไปไหนคะ
หืม
อ่ะให้
อ๋อจะเล่นอันนี้เล่
อ๋อ
นกระเป๋า
เล่นมอนชีชี
หืม
มอนชีชี
อ่า
แสนดีเดินเก่งแล้วนะ
อุ้ย
เดินบนรถ
อืม
<laughs> ขวบหนึ่งแล้วยังค่ะอีกเท่าไหร่อีก2 เดือนเนาะอีก 2 เดือนก็จะขวบแล้วโอ้ทำไมไวจัง
อืม
อืม
ไวแท้
นี่คราวนี้ก็ต้องไอ้นี่เหรอต้องดูให้ดีเดินเก่ง
ผูกขาไว้
อืม
อืม
ล่ามล่ามก็ต้องล่าม
<laughs> ล่ามอะ เก๋ไก่เขาเนี่ยคุณยายมีรักยิ้มใช่คุณยายมีรักยิ้ม
อ้าวติด
ว้าว
ติด
อ้าว
ติดแล้ว
ติด
เดี๋ยวผมร่วงนะ
แน่หมดไปแน่เลย
นั่นน่ะดิมองไม่เห็นเลยหมดอะ
ไม่เห็น แฟนดีพอคนให้แฟนดีเดินดิ
อุ้ย
หืม
โอ้
ให้แฟนดีเดินกัน
โอ้น่า โอ้น่า
ทำหน้าปรือมาก แหนไม่เห็นมดเลยเนาะเมื่อกี้พี่เขาบอกมีมดติดแขน
มาเอาตามมันนมหรือเปล่า
พี่ๆช่วยดูด้วยนะที่นี่มดเยอะมากเลย
เข้าตัวไปแล้วมั้ง <laughs> เข้าเสื้อไปแล้ว
ยังอยู่ตามขอบพับเมื่อวานนี้เปิดประตูไป แล้วมันมีจิ้งจกใช่ป่ะมันก็หนีหนูแล้วมันก็ปีนขึ้นไปแล้วมันก็เกาะหัวหนู จิ้งจก
อืม
ยังกับชูก้าไรเดอร์
อืม
มาเดินเดิน
ไปหาพ่อคุณ
เดิน
อ่ะพอคุณล่อเร็วพอคุณล่อ
หาพ่อคุณเร็ว
มา
พอคุณล่อพอคุณล่อไกลๆหน่อยไกลๆหน่อย
มา อ่ะมา
คุณปู่อยู่กรุงเทพค่ะวันนี้แม่อยู่สุพรรณ
มา
เดี๋ยววันที่26นะ26พี่
มานี่นี่ที่พระคุณนี่มา
คุณแม่มีร้องเพลงที
เร็ว่
วัดป่าเลไลมาชมกันนะคะ เอาเร็วเร็วเร็ว
มาหยิบมาหยิบ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
<laughs> เร็วมาก เอาไปอีกไปอีกไปอีกถ้าคุณหนีหนี
มามา
พ่อเธอไปอีกพ่ออีก
มามา มา
พอคุณหนีหนีหนี
มามาหยิบมาหยิบ
เร็ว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 
ฮะ นู่นเอามอนชี้ชี้แล้ว
หาพ่อคุณเร็ว
นี่ นี่แต่ดีนี่มา
เอาเร็ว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 แสนดีเร็ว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 
มานี่นี่โอ้มาแล้วมา
มามามา
เดี๋ยวดันดูทำดู
แล้วมา
มามามา
ทำ อุ๊ย อุ๊ยมีกลองด้วยจะแสบไหมอะ มีกลองจะแสบไหมอะ ฮะ
ฮะ
ว้า ชนหน้าเลย
มาทางนี้พ่อมาทางนี้
มา
พ่อมาทางนี้
อ้าวมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มา
เร็วหาพ่อคุณเร็ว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 
ขอบคุณพี่ชุบครับ
มามา
อันดูแสนดีเดิน
มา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 
มา
แป๊บแป๊บจะขวบแล้วนะตอนนี้10 เดือนแล้วนะคะอีก 2 เดือนก็จะขวบแล้วพี่ๆไวมาก
มามามา มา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  มามา
มามามา
มา
เอามามามา
มามา มามาเร็วเร็วเร็วทางนี้ทางนี้ทางนี้
โหซิ่งอะ แสนดีซิ่ง
ทางนี้ทางนี้
ขอพิกัดรถเข็นอันนี้โอ้มีทั่วไปเลยค่ะใน TikTok ก็มีนะ คุณแม่เขียนว่ารถเข็นเขาเรียกว่าอะไรนะรถหัดเดินอะ มีทั้งจัมป์มีทั้งแบบเดินก็มีนะ
มานี่มาลูกมา
มา
ราคาไม่แรงด้วยค่ะไม่ถึง
กินนมกินนม
น่าจะพันกว่าบาทมั้งหรือไม่ถึงพันนี่แหละ
นมแม่เลย อ๋อนมแต่ดีนะ
นี่
คุณพ่อไปไหนคุณพ่ออยู่ไหน
เค้ก น้ำตาลเค้ก
<laughs> นี่ไง
มาทางนี้มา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 
กำลังหัดเดิน
มาเร็ว มาเร็วไปไหนแล้วลูกมุดไปแล้วมาทางนี้มาทางนี้
เร็ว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 
มาทางนี้
ฝากเข้าไปเล่นแผ่นเสียงที่แม่เพิ่งลงไปด้วยนะเพลงแสนดีนะคะฝากด้วยนะทุกคน
นี่
เป็นเพลงเกี่ยวกับความรักความห่วงใยความคิดถึงนะคะฝากไว้ด้วยอ๋อ28ก็มีงานที่อ่างทองใช่แล้ว
กี่โมงแล้วเรา
โอ้ เขาไปทำไมในนั้นแล้วลูกนี่
<laughs>
โทรศัพท์มันล่ะ
ระวังมีหมุดอยู่ข้างในปะนะแต่ไปไม่ถึงหรอกไปไม่ถึงหรอก
เอามานี่ มานี่มานี่มานี่ อาตาเอ
นี่
ไปดูน้ำลูกไปดูน้ำ
นะ
ไปดูแม่น้ำสิ
เริ่มหน้าเหมือนคุณยาย ทรงเดียวกันนะดิทรงผม
ว่าเพิ่มไป
ใช่ไหมคะ เอาผ้าหนูมาเอาผ้าหนูมาผ้าอยู่ไหน ผ้าหนูอยู่ไหน ว้ายเบาๆเบาๆซิ่งจังเลยค่ะ
ว้าวว้าวว้าวพ่อ
แสนดีใส่ซิ่งเหรอคะ
บ่าย 2:30แล้ว
อ่ะมากินข้าวเลยได้ไป
ไป
กินข้าว
เดี๋ยวพ่อมารับหนูอีกทีใช่ปะ
ใช่ แม่จะไป
นี่นะวันนี้พี่แสนดีส่งต่อชุดส่งต่อ ขวดนมให้น้องนะคะอันนี้นะ อันนี้
อันนี้เมื่อกัน
นี่ พี่แสนดีส่งชุดให้น้องๆแล้วก็คือ อาจจะบ้านเราไม่กี่ตัวหรอกเพราะว่ากระจายไปให้เยอะๆเลยนะคะ มีหลายบ้านอยู่ บ้านละ 2-3 ชุดอะกระจายไปแล้วก็ขวดนมบ้านละ2 ขวดอะไรอย่างนี้เพราะว่าอยากให้แบบ หลายๆบ้านได้ กระจายไปเยอะๆพี่แสนดีส่งต่อชุดค่ะ ชุดดีๆทั้งนั้นเลยเพราะว่าใส่ไม่กี่ครั้งเอง แล้วก็มีชุดนอนนุ่มๆด้วยมี แล้วก็ขวดนมก็เป็นของพีเจนบ้างแล้วก็เป็นของเพียวลีนอะไรอย่างนี้
อร่อยจังเลย
เอ๊ะ <laughs> กินไหม ให้คุณกินข้าว แม่คุณกินข้าว บาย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  มีนกไหมนะแสนดีดูสิคะมีนกไหมนะ
จะดีง่วงยัง
มีนกไหมนะแก้มดึงดัง <laughs> มีนกไหมนะ
หน้านิ่งมาก
เพราะคนกินข้าว
เบ่งหรือเปล่าน่ะทำหน้านิ่งๆ
อืม
อือ อือ <laughs> ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอก <laughs> ยังไม่อื้อหรอก แม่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  อ๋อแม่คุณกินข้าวค่ะ แม่คุณกินข้าวค่ะแม่คุณนั่งกินข้าวกับพื้นเลยนะคะ นี่โอ้โหกินไปก็ต้องชมแสนดีไปเงี้ยเหรอใช่ไหม ฮะ เป็นยังไงเป็นยังไง ฮะ อยากกินบ้างเหรอ <laughs> เอาเอาเอา
อะไรอ่ะ
เขาทำของเขา มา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 ไป ไป ไปไปไป ไป
กล้องคว่ำ เอากล้องลบก่อน
ทรงผมใหม่ใช่ทรงผมใหม่
เอ้า
อุ้ยไปได้แล้วตี้ใช่ไหมล่ะ
มากินข้าวพ่อคุณดีกว่า
ไปพ่อคุณชวนกินข้าวค่ะ
เฮ้กินข้าวพ่อคุณ
กินข้าวกับพ่อคุณไหมคะ กินข้าวกับพ่อคุณไหมคะ วายวายวาย ทำไมอะคะ หืม เหมือนเบ่งอะแม่ถือให้หน่อย ขอดูก่อน
แม่ถือ แม่ถือไป
ขอดูหน่อย ขอเช็คหน่อย มาดูสิขอดูหน่อยนะ อ๋อใช่แล้วเลย ใช่เลย ขอให้ดาราสาวท่านนี้ไปเปลี่ยนแพมเพิร์สกันเลย เอาเต็มที่เลยเอา
อ๋อ
ไปห้องน้ำ
ดูแม่น้ำก่อน แสนดีไปห้องน้ำแล้ว
ป้า
ตอนนี้น้ำขึ้น น้ำขึ้นน้ำไหล น้ำไหลแรงมาก
เข้าห้องน้ำ แสนดีเข้าห้องน้ำ
ให้ใครดูวิว
ไปดูวิว <laughs> ได้ปะ
เออ
โอเค โอ้1,600เนี่ยเอาไม่กินข้าวกับอะไร โต๊ะก็มีไม่นั่งนะนี่
ไม่เอา นั่งดูแสนดี
<laughs> ฝั่งนู้นฝั่งไหนคะ ฝั่งนู้นเราฝั่งตรงข้ามก็มีวัดยางแถบนี้เป็นวัดยางค่ะเห็นศาลา วัดยางแล้วก็วัดจันทร์อันนี้เป็นแม่น้ำท่าจีน แม่น้ำนะ
วันนี้น้ำขึ้น
แม่น้ำสุพรรณแหละ
เนาะ
วันนี้น้ำขึ้น น้ำหมูเขาต้องชื่นชม พี่ๆเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่มาเก็บผักตบอ่ะ
เทศบาล
เขาเก็บกันบ่อยมากแล้วก็มัน ดูสะอาดตามากๆเลยนะคะ น้ำท่วมไหมอ๋อก็อยู่มากี่ปีแล้วนะ อยู่มาได้กี่ปี
ไม่ท่วม
ไม่ท่วมเนาะ
มีแบบขึ้นลง
น้ำขึ้นน้ำลงแต่ไม่ถึงกับท่วมขึ้นมาค่ะ อยู่ติดแม่น้ำใช่ อีตอนที่มาดูที่ใหม่ๆอ่ะอันนั้นยังไม่ได้ถมที่ก็ท่วมอยู่แต่นี้ถมมาแล้วก็ยังตั้งแต่อยู่มาก็ยังไม่ท่วมนะคะ แสนดีไปเข้าห้องน้ำค่ะ แสนดีขอเวลาส่วนตัวนิดหนึ่งค่ะพี่ๆค่ะ อยู่ศรีประจันค่ะตอนนี้อยู่ศรีประจันก็ อากาศกำลังดีนะช่วงนี้นะฝนตกบ้าง ร่มเย็นใช่สดชื่นมากคือตอนนี้ต้นไม้เริ่มสวยแล้วค่ะต้นไม้เริ่มแบบเติบโตแล้วเพราะว่าได้ฝนได้อะไรไปนะคะ ขอบคุณใจส้มค่ะ อย่าลืมไปเล่นเพลงใหม่ของแม่ด้วยนะชื่อเพลงว่าแสนดีนะคะเป็นเพลง เขาเรียกความหมายดีๆนะคะเอาไปเล่นกันอยู่ที่ปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะที่หน้า TikTok นะคะ อยู่ถัดจากวัดบ้านกลางใช่อยู่แถบเดียวกับวัดบ้านกลางเลยแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยวัดจันทร์วัด อะไรนะพยัคฆาราม วัดบ้านกลางวัดยางวัดเยอะมากเลยแนะนำเลยนะถ้าเกิดใครอยากมาไหว้พระ9วัดรับรองว่าเกิน9วัดแน่นอนถ้าเกิดใครมาเส้นที่เป็นแบบเส้นไหว้พระน่ะ เราฟังเพลงใหม่ได้เลย5สิงหาคมนี้นะคะฝากเพลงใหม่ด้วยนะทุกช่องทางเลยนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เกิน9วัดนะคะเกิน9วัดเพราะว่านับดูแล้วอ่ะเกิน9วัดแน่นอน เส้นนี้เลยเส้นตั้งแต่ วัดอะไรนะวัดตอใหญ่อะ ชื่อวัดอะไรวัดแคตั้งแต่วัดแคเป็นต้นมาเลยอะนะโหวัดเยอะมาก ยุงเยอะไหม ใช่ก็เยอะทุกที่นะที่กรุงเทพก็เยอะที่นี่ก็โอเคอยู่นะ ก็ไม่ได้เยอะมากค่ะแต่ว่าแมลงก็เยอะ กินข้าวกัน กินข้าวที่กินข้าวยัง แสนดี
อร่อย
แสนดีเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ <laughs> ที่จริงเมื่อกี้ก็เขาก็เบ่งสักพักหนึ่งแล้วล่ะ มีปลาไหมมีนะคนหาปลากันเยอะมากเลยนะ มีทั้งเรือพายมีทั้งแบบเนี่ยข้างๆบ้านเขาก็มาหาปลากันตกปลากัน ใส่เสื้อน้องหมีเนยอันนี้เสื้อร่วมทำบุญด้วยนะ แม่เปาถ้าฉีดฟิลเลอร์ปากจะสวยโอ้ไม่ชอบเลย คือถ้าเกิดใครชอบก็แล้วแต่คนไปแต่ถ้าเปามีความรู้สึกว่า ถ้าฉีดปากคือแบบ หน้ามันเปลี่ยนแน่ๆ ขนาดอันนี้ไม่ได้ทำอะไรคนก็ยังว่าหน้าเปลี่ยน เดิมๆเนี่ยแหละดีที่สุด ช่วงนี้กินส้มตำเกือบทุกวัน สิวเห่อะมาก ฝั่งวัด ก็คือฝั่งวัดอ่ะก็คือแบบเขาก็มีเขตอภัยทานเนาะเขาเรียกว่า วังมัจฉาอันนั้นก็จะไม่มีใครไปยุ่งเกี่ยวกับปลาละแต่เนี่ยบริเวณเนี้ยมันก็เป็นบริเวณที่แบบเขาก็ตกปลากันนะก็คือเป็นเขตที่แบบเลยพ้นวัดมาแล้วอะไรอย่างงี้ อุ๊ยมาแล้วค่ะ <laughs> คนสวยมาแล้วค่ะ
คนสวยเบ่งอื้อไม่บอกเลยเหรอ
<laughs> เขาก็บอกแหละแต่เขาก็นิ่งไปแหละ
ทำนานเลย
แม่ก็ปล่อยให้เบ่งไปก่อน
ทำนี้เลยล้างอึปิ๊งปิ๊ง
<laughs> ขอบคุณล่ะคะ
ปิ๊งปิ๊งในกระจก
ป้ากินข้าวก่อนป้ากินข้าว
ปิ๊งปิ๊งในกระจกเลย
โอ้ทำเสียง
อืม
มันโล่งแล้วใช่ไหมลูก
สบาย
มันโล่งแล้วค่ะ โอเค
ขาลงยังไงคะขาลงขาลงสิคะคุณ
เมื่อกี้ทำไงเออ
เออ
ทำเงี้ย
อ๋อ ตอนที่ทำตังเลยเออ
เออเออนั่นแหละ
ขนลุกขนลุก
อืม
คนลุกคนชัน
ไปนั่งนอนนิ่งเวลาอื้อแตก
แสนดีสวัสดีค่ะพี่จิรภานะคะแม่คุณกินข้าวแล้ว
ไปแล้วแม่คุณจะไปส่งน้ำพริก
อ้าวแม่คุณจะไปส่งน้ำพริกน้ำพริกสั่งได้นะคะ
แม่คุณจะไปส่งน้ำพริก
เอาแล้วนะ
สั่งน้ำพริกได้นะที่แอปเขียวนะจ๊ะ ฮะ
ตักง่ายแล้ว
จะไปส่งน้ำพริกกับแม่คุณเหรอ
อ๋อหนูจะไปกับแม่คุณเหรอ
ครกเบลอ
บายบายแม่คุณก่อน
กล่องเบลอเลย จ๊ะเอ
บายบาย เพราะคุณก็จะไปนู่นนู่นนู่น
เอ้า โอ้ไปส่งน้ำพริกกันหมดเลยเหรอ
อืม
ขอไปดูได้ไหมว่าน้ำพริกไหนนะแม่น้ำพริกใส่นี่มาเหรอ ใส่กระติกมาเตรียมส่ง นี่นะน้ำพริกตำมือนะ น้ำพริกตำมือสูตรคุณบังออน ใช่ไหมคะ ไหนดูดิ นี่ไง
น้ำปลา
นี่ไงน้ำพริกกินกันทุกวันเลยนะคะ แสนดีจะไปส่งน้ำพริกกับพ่อคุณเหรอ
นะไปกลับลูกไปส่งน้ำพริกดีกว่าบายบาย
สั่งได้ทางแอปเขียวค่ะแอดบังออนหนึ่งเดียวหนู พิมพ์ฮะ
อุ้ย
ใครที่อยากสั่งก็ ไหนวะ พิมพ์ยังไงวะเนี่ย
ไปเข้า
ไหนแก้วใครล่ะ
นี่ไงเดี๋ยวปักหมุดให้นะ บ้านเขียวนะเป็นน้ำพริกเผาตำมือค่ะ นี่นะ แอดบ้านเขียวไปนะ ที่นี่เลยต้องมีแอดด้วยนะคะ อ่ะปักหมุดให้ปักหมุดนี่เห็นไหม บ้านเขียว ทุกคนน่าจะรู้นะว่าบ้านเขียวคืออะไร <laughs> พูดไม่ได้ อะไรคะลูก โอ้เห็นขาใครบ้างคะ
ดูสิเนี่ยดูสิเนี่ยแม่คุณจะไปแล้ว
ขาคุณพ่อ
บ๊ายบาย
สั่งกันได้เลยนะบ้านเขียวนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อุ้ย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 
บ๊ายบาย
กินน้ำปลาร้ากินกัน
อืม
นะ
สวัสดีค่ะ
อ้าว
เอ๋
เออ
สวัสดีค่ะ
แล้วแปดถุงส่งไปที่ไหนอ่ะให้คุณ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
อะ
ที่แปด
โอ้มีพี่สั่งมา 8 ถุง
แปดทุ่ม
กรุงเทพเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ที่ไหนนะ
กรุงเทพหรือต่างจังหวัด
นี่ไง
ที่ไหนนะพ่อ
อะไรล่ะ
สั่งเยอะมากเลยแปดถุง
บางนา
อ๋อ
บางนาโอ้ขอบคุณมากเลยพี่ที่บางนาสั่งมาตั้ง8ถุงแน่
บางนาใต้บางนา
แม่คุณตำเองกับมือเลยนะ
พ่อคุณตำ
พ่อคุณตำแม่คุณนักปรุง
ใช่
นี่ฝีมือคนตำอยู่ตรงนี้นะ ทยอยทยอยกันสั่งมานะคะ <laughs> ตำอย่าทำไม่ทัน
จะทำให้ทัน
บายบาย ให้คุณหอมหนึ่งทีหอมหนึ่งทีหอมเอาบายบาย
อ๋อบายบายค่ะบายบาย
ไป
ต้องจุ๊บแล้วต้องจุ๊บ
ส่งกันแล้วบ๊ายบาย
นี่โอ้โหไปส่งน้ำพริกกันนะเนี่ย
บ๊ายบายไปส่งน้ำพริกก่อน
แล้วก็มีชุดแสนดีด้วย
จะแต่งดีไปส่งด้วย
นี่เชื้อเส้นดี
มีชุดกับขวดนมของแสนดีไปส่งด้วย
อ่า
บ๊ายบายค่ะ
เฮ้เดี๋ยวเย็นว่าคุณมาไหม
พ่อคุณมาใหม่นะคะ
อ่าไป
บายบายนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
<laughs> หิวกระติกกันกัน <laughs> ไปดูงานสีรถโอ้โหจ้ะบายบายครับ อุ๊ย bye bye แม่คุณเลยค่ะ bye bye ค่ะ bye bye โอ้อยากไปด้วย
แล้วเก่า
ไปด้วยเหรอ ไปด้วยได้ไหม ไปด้วยได้ไหม โอ้ยชะเง้อใหญ่เลยโถชะเง้อใหญ่เลย
อยากไปนั่งนู่นนะ
ไปเที่ยวไหมคะ แสนดีไปเที่ยวไหม บอกคุณพ่อเร็วคุณพ่อ พาแสนดีไปเที่ยวหน่อยค่ะ <laughs> ไหนหันหน้ามาดิคู่แฝด <laughs>
ติดแน่ติดแน่เลยติดแน่เลยติดแน่เลย
โอเค พี่ๆอย่าลืมมาเล่นแผ่นเสียงเพลงแสนดีกันนะคะ ปักหมุดไว้ให้ที่หน้า TikTok แล้วนะของคุณแม่นะคะขอบคุณมากๆเลย
ว้า
ทำอะไรอะ
นอนนอน
<laughs> นอน จับหัวตัวเองกดด้วยนะ
ฟิว มา Come on
Come on baby
come here come here
อุ๊ยไปแล้ว
ดูสิไปดูไปเกาะ
พ่อคุณไปแล้ว พ่อคุณไปแล้วค่ะ
อ้าวไม่โอ้นึกว่ากระเป๋าคุณเปา
ฮะ
นึกว่ากระเป๋าแม่คุณ
ไหน
นี่
ไหน
สีเดียวกันกระเป๋าคุณเปา
ที่ไหน
นี่
นี่ไงน้ำตาล
ค่ะ
อ๋อขาว ฮะ ไหน bye bye แม่คุณที่แม่คุณไปแล้ว
บาย
เดี๋ยว bye bye อ๋อ bye bye ค่ะ bye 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 แบมือด้วยสิคะลูก bye bye อย่างนี้ bye bye แบมือด้วย เอาไปดูไปดูเร็วไปดูเร็ว ไปดูเร็ว ไปดูไปดูไปดู เอาไปดูไปดูเร็ว ไปแล้วไปแล้ว แสนดีร้องไห้บ้างไหม ร้องบ้างไหม
น้อง
ร้องบ้าง เนาะ <laughs> bye bye
ตอนเจอคนแปลกหน้านะ
เออตอนนี้เริ่มจดจำคน
อันนี้
ถ้าแปลกหน้าก็จะร้องหน่อย
เฝ้า
ฮะ
ประตู
ใคร
อันดี
อ๋อแสนดีเฝ้าประตู
เฝ้าเป็นกะทิ
เดินชะเง้อด้วยนะชะเง้อด้วยนะ
เห็นลุงพันธุ์ไหมเออนั่นน่ะลุงพันธุ์กันเฝ้าประตูไง
อ๋อ เหรอ อ๋อโอเค แม่คุณไปไหนแม่คุณไปส่งน้ำพริกแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะไปกาญจนบุรีกันมีธุระที่การกันนะคะ
อันดี อันดี
สวัสดีค่ะ แสนดีค่ะ
ไปแล้ว
แสนดีอยู่ไหน โอ้ <laughs> อ้าวทำไงดีล่ะ โถเศร้าเลย
ทำให้เหงา
เหงา <laughs> เหงา
เหงาไปเลยเหรอ
เหงาอะ สันดีเหงานะพี่ๆ อยากไปด้วย ไหนคะ ไหนคะโอ้จะเปิดไปเลยเหรอจะเปิดไปด้วยกันเลยเหรอฮะ น้ำพริกเหรอถุงละ159 ครับ
แต่นี่ไปนอนอีกตื่นมากินข้าว
ถุงละ นอนมาแล้วเนี่ยค่ะ
ให้ไปนอนอีกตื่นรอบหนึ่งนอนไปรอบเดียว
นอนตอนบ่าย ใช่รู้ว่าเปิดตรงนี้ใช่ ตาเอเหรอตาเอเหรอคะใช่ไหมคะ
นอนไปรอบเดียว
เปิดประตูยังไงคะเปิดประตูอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เราไปดูข้าว
อย่างนี้ใช่ไหม
อุ่นข้าวจะดีไว้ จะได้เย็นตื่นมากิน นอนไหมนอนกับป้าหรือเปล่าคะ
นอนไหมคะ
แต่นี่จะนอนกับใครคะ
นอนกับแม่หรือนอนกับป้าดีคะ
นอนกับใครคะรับมา นอนกับใครคะ
<laughs> โอเค <laughs> โอเค วันที่5สิงหาคมนี้นะคะฝากเพลงใหม่ด้วยชื่อเพลงว่าแสนดีนี่ไง อยากกอดเอาไว้ ให้นานให้นานตราบจนนาทีสุดท้าย ถ้าวันหนึ่งฉันหายไปขอให้เธอยังหายใจโปรดจงรู้ไว้ฉันยังภูมิใจเสมอ ฉันอยู่ทางนี้ยังรอ คอยให้เธอกลับมาอยู่นะ ฉันมีแรงเมื่อเห็นเธอขอแค่เพียงได้พบเจอ ได้กอดกับเธอก็เป็นวันที่แสนดีมีเธอคนนี้ให้ชื่นใจ ขอบคุณที่เธอทำให้ทุกวันแสนดีมีเธอคนนี้ให้ชื่นใจ ตบมือ <laughs> อ่ะบอกพี่ๆฝากด้วยนะคะวันที่5สิงหาคมนี้นะคะ มาฟังเพลงคุณแม่กันนะคะโอ้ไวไวไว จ้าจ้าเหรอโอ้ จ้าขอบคุณจ้าฝากด้วยนะจ้า ช่วยคุณแม่ขายของ ชื่อเพลงว่าแสนดีนะทุกคนมันเป็นเพลง ฮีลใจเป็นเพลงรักเป็นเพลงคิดถึงเป็นเพลงห่วงใยนะคะก็ รักใครห่วงใยใครก็เอามาเล่นแผ่นเสียงกันได้ตอนนี้เปิดให้เล่นแผ่นเสียงกันแล้วนะคะ
กินน้ำนี่ไม่กินก่อนนะ กินน้ำแดงมะนาวไหมคุณเอ๋
ที่ไหนคะ
กินไหมพี่เห็นมีอะไรนะ แช่
เออดูบัวเหรอ
โซดา
เอาโซดา
ได้เอามาดิ
แล้วน้ำแดงเอามาจากไหน
แล้วมีน้ำแดงโซดาไง
โอเคแสนดีไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะไปทานข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบายพี่ๆก่อน
มีที่เห็นในฝาน่ะ
แสนดีบ๊ายบายเร็ว คุณแม่จะลงไลฟ์แล
จะดีไปนอนเลย้ค่ะ
วเดี๋ยวแม่พาไปนอนก็ได้
ไปนอน
แม่พานอนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
ป้าจะชงน้ำแดงป้าจะลดหุ่น
<laughs> น้ำแดงเนี่ยนะ <laughs> ใส่น้ำแดงไปครึ่งขวด
อ่ะบ๊ายบายจ้ะ
อ่ะแสนดีบ๊ายบาย บ๊ายบายพี่ๆยังไงลูกแสนดีไปแล้วนะคะบ๊ายบายนะพี่ๆนะ เดี๋ยวมาใหม่นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปเล่นแผ่นเสียงแสนดีกันด้วยนะคะ ห้ามมา เอ๊ะ เอ๊ะ ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อย <laughs> โอเค โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอา